วัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่Isuzuอึ้งว่านไตสาขาพุทธมณฑลสาย4นะครับวันนี้เจอกับ top sales กันอีกแล้วรอบที่แล้วถ้าใครจำได้นะรู้จักกันไหมพี่เลก็ดังใน TikTok แล้วก็ใน Facebook ด้วยเดี๋ยวเราไปเจอพี่เลกันเลยดีกว่ามีรถส่งมอบทั้งสองคันสวัสดีครับพี่เล
พี่ต้องเต้นเข้าไปปะหรือไม่ต้องนะเอาดิพี่ต้องแบบพี่ต้องเต้นเข้าไปว่าไม่ต้องเนาะ
อ้าว <laughs> ไม่ คนจำจากพี่เลคือเต้น และ
เป็นคนเอวดี
อ๋อโอเค
อ่ะประมาณนี้
<laughs> อ่ะ
สวัสดีด้วยนะคะเจอกับเซเลนะคะที่ปรึกษาการขายที่Isuzuอึ้งวันไต่สาขาพุทธมณฑลสาย4นะคะเซเลเป็น top sales ที่นี่นะคะเจอกับน้องนิวละ
ยอดขายเดือนหนึ่งกี่คัน
เดือนที่แล้วปิดไป33คันส่วนตัวคนเดียว
เฮ้ โอ้โห
เลิศไหม
ไปเป็นตับเลยอะอย่างเงี้ยเวลาทำนี้ทุกวันนี้แต่งรถที่ไหนครับ
ไปแต่งทีไปเป็นตับเลย หลักๆแล้วแต่งที่ร้านกมลการยางค่ะแต่ก็มีที่แบบแต่งที่โชว์รูมก็มีแล้วแต่
อ่า
step ลูกค้าบางคนไหวงบเท่าไหร่ยังไงก็คือแล้วแต่เขาอะแล้วแต่งบลูกค้าแต่หลักๆเอาไปร้านกมล
ก็สองคันนี้เริ่มจากคันไหนก่อนดีเจ
จ้ะ เฮ้ยกระบะก่อนเลยเพราะว่าอะไรนะ
<laughs> มา
All New Isuzu หลายๆคนต้องแบบกระบะนะแต่ที่เห็นอยู่เนี่ยคือตัวท็อปสุดเลยนะคะเป็นรุ่น
สายซิ่ง สายซิ่ง หน้าตาเขาดูแปลกๆนะ
M Smart จะบอกว่าคันนี้โซเลใส่ในส่วนสเกิร์ตรอบคันของ S Sporty ด้วย
อ๋อเป็นชุดแต่งทั้งหมดกี่ชิ้นนะเจ้ประมาณ
ชุดแต่ง โอ้โหนับไม่ถ้วนเลยเยอะจัดเลย
ก็คือหน้าหลังคือได้รอบคันหมดเลย
หมดเลยได้รอบคันเลยแล้วก็ฝากระโปรงอีกแล้วก็ชิ้นหน้าเห็นปะเหมือนจะแบบอารมณ์เหมือนจะ X Series รวมอยู่ในคันเดียวกันแต่นี่คือเกรดตัวท็อปนะ
อ่า ใช่ใช่ ถึงบอกว่าหน้าตาเขาดูแปลกๆไป
นี่ไงเราจะมีในส่วนของ
อ๋อมันเป็นที่ชุดแต่งก็คือ
หน้าสเกิร์ตแบบนี้เลย
ได้กระจังหน้าได้เพจ
อ่ะ
KM
ใช่ครอบโลโก้แบบนี้เลยพร้อมกับป้าย TKM ลูกค้าอยากจะเพิ่มในส่วนของ สเกิร์ตต่างหากอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วแต่ว่าล้อเนี่ยก็คืออันเนี้ยของเขาอยู่ในแคมเปญของลูกของคันนี้
ครับ นี่ล้อยอดฮิตเลยตัวนี้ Offset 5นะครับเป็น
อ่ะ
D1 SR ครับตัวนี้
สวยเนาะมันเป็นแบบเขาเรียกไทเทเหรอสีลุงลุง
6 รูใช่ตัวฝาเป็นไทเท ฝาไทเทน็อตไทเทเป็นของเลนโซ่ครับตัวนี้
เลิศแบบนี้เลย ซื้อรถแพงแล้วบอกว่าไหนๆก็ซื้อรถแพงแล้วลดราคาเป็นล้านคันนี้ตัวท็อปนะล้านกว่าท็อปสุดแล้ว
ตัวท็อป ล้านกว่า
ล้านกว่าแล้วถามว่า ใส่ล้อแท้ไปเถอะจบกว่าถูกไหม
การรับประกันของล้อนะครับโครงสร้างนะครับตลอดชีวิตสี2ปีสีถ้าลอกล่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบว่าตัวก้านหรือว่าตัวเหล็ก
เปลี่ยนเมียสองรอบก็ยังรับประกันอยู่เลยถูกไหม
<laughs> โอ้เจจะเปลี่ยนเมียสองรอบเลยเหรอรับประกัน2 ปีตก
เปลี่ยนเมียสองรอบก็ยังรับประกันให้อยู่
เฉลี่ย
อ้าว
ปีละคน
ปีละคนยังรับประกันอยู่เลยเนี่ยยังรับประกันอยู่เลยนะ
ตัวนี้เป็นไฮแลนเดอร์เจ
จริงๆเป็น Highlander ค่ะดูง่ายๆในการดู Highlander นะคะคือถ้ามีบันไดข้างนั่นแหละคือรุ่น Highlander ดูง่ายๆถ้าแบบดูจากข้างนอกเห็นแล้วก็ตัวนี้ความเป็นตัวท็อปก็อีกอย่างหนึ่งถ้าดูจาก body อ่ะดูไม่ออกใช่ไหมไปดูสัญลักษณ์ข้างหลังจะเขียนเลยว่าตัว M นั่นคือตัว M ก็คือตัวท็อปสุด
ตัวนี้มีโช้คไหมครับ
ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้ใส่โช้คจัดทรงอย่างเดียวจัดทรงก็จบแล้วนะแล้วก็แล้วแต่ชอบ
จัดทรง จัดทรง อ๋อนี่ตัว
เนี่ยก็จะมีตัว
M
M แบบนี้เลยนี่คือตัวท็อปสุดนะคะเป็นตัว M Smart เพราะว่า M นั้นผลิตไม่ได้แล้วก็เลยต้องเป็น M ฝากระโปรงกลับใช่ลูกค้าให้กลับ
อุปกรณ์นี่ก็คือ อ๋อให้กลับหมดเลย
ใช่ลูกค้าซื้อกลับเลยก็คือแบบเฟดฝากระโปรงแล้วก็ซื้อกลับแล้วดีใส่แก๊ปหลังด้วย
ใส่แก๊ปหลังเป็น KM นะครับตัวท็อปได้
อันนี้
option อะไรบ้างครับเจ้ภายใน
มีภายในเบาะหนังแอร์หลังแล้วก็มีแบบโหฟังก์ชันเยอะจัดเลยอะเยอะมากเปิดดูดิล็อกปะ
ไหนเราดูภายใน นี่
ไม่ล็อกนะ
เพิ่งออกจากเตา
มีวัดบูธร้อนๆเลย
เพิ่ <laughs> งออกจากเตาพลาสติกยังไม่ได้แกะอะไรเลย
อุ่นๆเลย อุ่นๆอุ่นๆเลยนะคะแบบนี้เบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะคะเรียบร้อยตัวท็อปแล้วก็มีเซ็นเซอร์
เมื่อกี้ตอนแรกอะนิวค้ำหาไอ้ตรงช่อง
หามือเปิด
ตรงเนี้ย
โบราณอีกแล้ว เราไปไลฟ์แต่ตัวไม่ท็อปไง วันนี้มาหาเซลเลนะคะ จะบอกว่าพาดูตัวท็อปทั้ง 2 รุ่นกระบะเนี่ยคือท็อปของ 4 ประตูที่แบบเป็นขับ 2 แล้วก็ที่เห็นอีกคันหนึ่งข้างๆ ก็บอกอันนั้นก็เป็น MU-X ตัวท็อปสุดขับเคลื่อน4ล้อ
ตัวนี้ก็เป็นตัวจบของ กระบะ ของพิกอัพ
หล่อเลย แต่งหล่อครบจบจากโชว์รูมให้แบบนี้เลย ลูกค้าแบบบางคนไม่มีเวลาไปนั่งแต่งมานั่งรอเดี๋ยวจะใส่แม็กเดี๋ยวจะไม่มีเวลาเซลเลจัดการให้ครบจบได้เลย
fitment เขาดีนะตัวนี้
หมายถึงเช่น
ทรงรถเวลาจัดนะเขาจะรู้
ไม่ใช่ทรง
รถเดี๋ยว
โอเค ทรงรถนะ
สมาพินิจทิมกูเลย <laughs> แล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้เป็นอีก
ตัวจบอีกไหม
คือจะบอกว่า ล้อนี้ใส่2รอบแล้วนะ ครั้งที่แล้วเป็น Elegant แต่ว่าตัวเองไม่ได้มาถ่ายใช่ไหมครั้งนี้ก็ใส่อีกลูกค้าชอบมากทรงเนี้ยมันชื่ออะไร
เลโซเจเกอร์ไดนาทีตัวนี้เป็นขอบ 20
เวลาบอกสั่งงานนะเชื่อปะเอารูปไปให้เขาดูเซลจำชื่อไม่หมด คือมันเยอะจัด
มันจะมีแคตตาล็อกใช่ไหมเจ๊
เจ๊เอารูปให้เขาดูว่าเอาแบบนี้ค่ะ <laughs> คือลูกค้า request ว่าเอาแบบนี้ค่ะ ก็คือรู้ว่าเลนโซ่คือเลนโซ่ก็คือดีอยู่แล้วไม่ต้องอธิบายเยอะ
แล้วเวลาเข้านานะแกจะเป็นคนได้มาดิมาดิ
ได้หมดจะเอาแล้วคือส่งรูปไปให้นาดูถามว่าทีเซลก็จำชื่อล้อไม่หมดจริงๆแต่คือแบบ
สำหรับคนที่สนใจ MU-X ราคาเต็มรถอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้
ปรับขึ้นหมด
ขึ้นแล้วอีก
น้ำมันยังขึ้นเลย
นั่นแหละเพิ่มขึ้นอีก20,000แล้วนะคะใครที่จองหลังตอนนี้เสียดายมากเลยก่อนอันนี้แบบ
อ๋อถ้าคือใคร
จองก่อนตอนนั้น
ใครจองก่อนหน้านี้ได้อยู่แต่จองตอนนี้ก็คือต้องยอมรับด้วยราคามันปรับขึ้น
ใช่
แต่คือทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวจะมีอัตราการผ่อนอะไรอย่างนี้ที่มันทำให้เบาลง
น้ำมันยังขึ้นเลย เนาะมีอย่างเดียวที่ถูกเสมอ
เมีย ไม่มีผิด
<laughs>